อยากให้ทุกๆวันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมและโชคดีที่สุดของคุณ คุณทำได้แบบง่ายๆ สบายๆ คนธรรมดาทั่วไปแล้วนะคะ มักมองว่าความโชคดีหรือว่าโชคนั้นเป็นสิ่งที่รอจากคนอื่น หรือว่ารอโชคชะตานะคะ แต่เราสามารถสร้างโชคของเราขึ้นมาด้วยตัวเองด้วยการสั่งตัวเองค่ะว่า วันนี้เป็นวันที่โชคดีที่สุดสำหรับฉัน วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับฉันนะคะ เราทุกคนสั่งตัวเองได้ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราสั่งตัวเองแบบนี้นะคะ ในวันวันนี้นะคะ คุณก็จะมองหาและมองเห็นแต่ความโชคดีเท่านั้นค่ะ อย่าคิดว่าความโชคดีนั้นนะคะ เป็นเรื่องฟลุกนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถสั่งการนะคะ ให้ตัวเราเป็นคนที่โชคดีและยอดเยี่ยมที่สุดได้ในทุกๆวันนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณรู้แบบนี้แล้วและไม่ไปสั่งตัวเอง ถือว่าพลาดมากๆแล้วค่ะ โชคนะคะ เข้าข้างเราทุกคนที่เชื่อในตัวเองนะคะ เชื่อว่าเราโชคดีในทุกวัน เชื่อว่าเรายอดเยี่ยมได้ในทุกๆวันนะคะ เลือกชีวิตที่ยอดเยี่ยมและเลือกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในทุกๆวันด้วยการสั่งตัวเองค่ะ